สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ มาดูบรรยากาศวันหยุดของเรานะคะ เด็กๆทำอะไรกัน อันนี้มาย่างปลานะคะ สดๆเลยเห็นไหมคะ นี่เลยบรรยากาศนะคะ เด็กๆตกปลาอยู่ ตกได้ตัวใหญ่นะคะ วันนี้ได้ช่อนตัวใหญ่เลย พี่จิโน่กับนิวตันกำลังตกปลานะคะ มุมนู้นก็เป็นศาลาริมน้ำนั่งพักอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้มาบ้านย่ากันนะคะ ก็มาบ้านผู้ใหญ่จ่อยนะคะ ท่านได้ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ สำหรับครอบครัวปกรณ์ บัวแย้มวันนี้นะคะ ก็มาเยี่ยมเยียนสวนพอเพียงของผู้ใหญ่จ่อยนะคะ ซึ่งท่านให้การดูแลพวกเราเป็นอย่างดี ตกปลานะคะ ตกปลาได้ นี่เลย ตกปลาเสร็จก็มาย่างทานสดๆ เนื้อหวานนะคะ อันนี้ทานไปแล้วสามตัวนะคะเนี่ย มีปลานิลปลาช่อนนะคะ วันนี้เราได้ปลานิลด้วยนะคะ
อันนี้คือปลาช่อนไปตกในปลาธรรมชาติ
ทางนู้นใช่ไหมลูก
ใช่ เอาลอกเบ็ดไปตก โอ้ เกือบโดน
ครับ
โอ้ เกือบโดนปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง ใหญ่มากมาก
โอเค สนุกไหมครับเด็กๆ พี่จีโน่สนุกไหมครับ
สนุกครับ
นี่เลย พาเด็กๆมาพักผ่อนแบบง่ายๆนะคะ บรรยากาศรอบสวนก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ โน่นนะคะ เป็นสวนกล้วยนะคะ จุดชมวิวนะคะ เนี่ย เด็กๆตกได้แล้วนะคะนี่ มาดูปลาเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้ย่างนะคะ ก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ มีเรือพายด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนสบายๆของเราวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่จ่อยที่ให้การดูแลและต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะคะ โอ้ย โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไปดู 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 ได้ยัง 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 ไหน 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 โอ้โห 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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
หลุดยัง หลุดแล้ว
นะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่ดูแลใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ทิ้งให้เด็กๆกันนี้เลยนะคะ
โอ้โห
โอ้
ใหญ่เลย ใหญ่เลย
ลงถังก่อน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยนะคะ ฝีมือพี่จีโน่นะคะ
เฮ้ย ตัวบักใหญ่เลย เอาแล้ว
ตัวใหญ่ นี่เลยค่ะ อาจารย์ปกรณ์นะคะ นะคะ ความสุขของเขาล่ะนะคะ ก็ย่างไปกินไป คุยกันไปนะคะ เป็นความสุขง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะคะ โอ้ ว้าวๆมาก มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์